ในเช้าวันหนึ่ง ที่อากาศไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ความรู้สึกของเขากลับหนักอึ้ง เหมือนทุกอย่างในชีวิตมันพังลงมาพร้อมกันโดยไม่มีสัญญาณเตือน โทรศัพท์วางอยู่ข้างๆมือ มีสายที่ไม่ได้รับเกือบ 20 สาย และข้อความที่เขาไม่กล้าเปิดอ่าน เมื่อคืน เขาทะเลาะกับแฟน จนอีกฝ่ายเก็บของกลับบ้านไป ที่ทำงานก็เหมือนจะมีข่าวลือว่าเขาอาจถูกลดตำแหน่ง แต่ที่เขาเจ็บสุด คือข้อความจากแม่ที่เขาอ่านทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แม่บอกว่า ลูกหายไปไหน แม่คิดถึงนะ แต่เขาไม่ได้ตอบ เขาไม่รู้จะเริ่มอธิบายกับใครก่อน เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่า ชีวิตตัวเองมันผิดพลาดตรงไหน ทั้งที่ก็พยายามเต็มที่แล้ว ไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่กลับโดนเข้าใจผิด ถูกตัดสิน ถูกตีตรา จนวันหนึ่ง เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เขาเองยังเข้าใจตัวเองอยู่หรือเปล่า เขาไม่เคยร้องไห้กับเรื่องแค่นี้มาก่อน แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแค่นั้น มันคือเรื่องทั้งหมดของชีวิตที่เขาไม่เข้าใจ แม้แต่ใจของตัวเอง ถ้าย้อนกลับไปดูชีวิตของเขา หลายคนอาจบอกว่า เขาคือคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแหละ เขาจบจากมหาลัยดัง ได้งานไว มีรถ มีคอนโด เงินเดือนดี มีแฟนที่รักกันมานาน บนโซเชียล เขาดูเป็นคนที่ชีวิตดีมาก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เขาโพสต์ มีความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยพูดออกมา ตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคนที่พยายามจะเป็นคนดี ดีในแบบที่คนอื่นคาดหวัง เป็นลูกที่ไม่เคยปฏิเสธคำสั่งพ่อแม่ เป็นนักเรียนที่ครูชม เป็นเพื่อนที่ไม่ทำให้ใครผิดหวัง เขาทำทุกอย่าง ยกเว้น การฟังเสียงในใจตัวเอง เขายิ้ม ทั้งที่ในใจเหนื่อย เขารับปาก ทั้งที่รู้ว่าไม่อยากทำ เขาขอโทษ ทั้งที่ตัวเองไม่ผิด เพราะเขากลัว กลัวคนไม่รัก กลัวคนมองไม่ดี กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ จนเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เหมือนจะมั่นคง แต่ลึกๆ กลับไม่มั่นใจอะไรเลย ชีวิตเหมือนการวิ่งอยู่บนสายพานที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่า ปลายทางอยู่ตรงไหน เขาใช้ชีวิตแบบนั้นมาหลายปี ฝืนยิ้ม ฝืนดี ฝืนเก่ง จนวันหนึ่ง ทุกอย่างเริ่มพังลงพร้อมกัน เขาไม่เหลือใครที่เข้าใจเขา แต่ที่เจ็บกว่านั้น เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองด้วยเหมือนกัน แล้วเขาก็เริ่มถามตัวเองว่า นี่เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อใครกันแน่ แล้วความสุขของเราอยู่ตรงไหนในทั้งหมดที่เราทำ หลังจากวันที่เขานั่งนิ่งอยู่นาน ในห้องที่ไม่มีใคร และไม่อยากให้ใครโทรมาอีก เขาก็หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาหนึ่งใบ ไม่ใช่เพราะอยากวาดรูปหรือเขียนแผนชีวิต แต่เพราะเขารู้สึกว่าต้องเริ่มต้นคุยกับใครสักคน และคนคนนั้นก็คือตัวเอง เขาเขียนคำถามลงไป วันนี้เรารู้สึกยังไง ทำไมเรารู้สึกแบบนี้ ถ้าไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดี เราอยากทำอะไร คำถามง่ายๆ ที่เขาไม่เคยถามตัวเองเลยตลอด 30 กว่าปีที่ผ่านมา คำตอบไม่ได้มาเร็ว แต่มันค่อยๆ ซึมออกมาจากความเงียบ เหมือนคนที่ไม่ได้เจอกันมานานกำลังค่อยๆ ทักทายกันใหม่ เขาเริ่มยอมรับว่าเขากลัวความผิดหวัง เขารู้ว่าเขารักแฟน แต่เขาเองก็เคยรู้สึกอึดอัดที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว เขาไม่ได้เกลียดงาน แต่เกลียดที่ต้องฝืนเป็นคนที่เขาไม่ใช่ ในความเงียบเหล่านั้น เขาเริ่มเห็นว่า ปัญหาที่เหมือนมาจากคนรอบข้าง จริงๆ แล้ว หลายอย่างคือสิ่งที่เขายังไม่เคยเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พอเขาเริ่มเข้าใจตัวเอง ความโกรธคนอื่นก็ค่อยๆ จางลง เขาเริ่มพูดกับแม่ด้วยความรู้สึกจริง ๆ ไม่ใช่คำตอบตามมารยาท เขาเริ่มโทรไปหาแฟนไม่ใช่เพื่ออธิบาย แต่เพื่อฟัง ฟังว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงจริง ๆ เขาเริ่มกลับไปทำงานในเช้าวันจันทร์ โดยไม่กังวลว่าจะถูกชอบหรือไม่ เพราะเขาเริ่มรู้ว่า ไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจเราหรอก แค่เราเข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน ก็พอแล้ว เขาเริ่มหายใจได้ลึกขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหมดไป แต่เพราะใจไม่ได้วิ่งหนีตัวเองอีกต่อไปแล้ว
หลายครั้งที่เราคิดว่า ปัญหาในชีวิตเราเกิดจากคนอื่น จากสถานการณ์ จากโชคชะตา แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่เราต่อสู้ด้วยมากที่สุด คือตัวเราเอง เราทุกคนมีเสียงข้างในที่อยากเป็นคนดี อยากทำให้คนอื่นรัก อยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่น้อยคนที่จะกล้าถามว่า สิ่งที่เราทำมันตรงกับหัวใจเราจริงๆ ไหม ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดรู้จักตน ผู้นั้นพ้นทุกข์ ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่การรู้ว่าตัวเองชื่ออะไร ทำงานอะไร แต่มันคือการรู้ว่า เราคิดอะไร รู้สึกอะไร ต้องการอะไร และกลัวอะไรจริงๆ ในใจลึก เพราะทุกความขัดแย้งเริ่มต้นจากความไม่เข้าใจ เราโกรธเขา เพราะเราไม่เข้าใจว่าเราคาดหวังอะไรจากเขา เราเสียใจ เพราะเราไปฝากความสุขไว้กับใคร เราเหนื่อย เพราะเราไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังฝืนอะไรอยู่ แต่พอเราเริ่มเข้าใจตัวเอง เหมือนเราหยุดการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น เราเริ่มพูดความจริงกับใจตัวเอง เริ่มรู้ว่า บางอย่างไม่ต้องฝืนก็ได้ บางคนไม่ต้องพยายามให้เข้าใจก็ได้ บางความฝัน เราแค่วางลง ไม่ใช่ล้มเลิก มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นแม่บ้านที่เคยอยากเป็นนักร้อง แต่สุดท้ายก็ต้องหยุดฝัน เพราะมีลูก เธอเคยรู้สึกผิดกับตัวเองมาตลอด จนวันหนึ่ง เธอเริ่มกลับมาร้องเพลงให้ตัวเองฟังในครัว ทุกเช้า เธอเปิดเพลงโปรด ร้องกับลูก เต้นกับสามี เธอบอกว่า ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากการทำตามฝัน แต่มาจากการไม่ทิ้งตัวตนของตัวเองระหว่างเดินทาง เข้าใจตัวเองไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรใหญ่โต แต่คือการกล้าหยุดเพื่อฟังเสียงในใจ กล้ายอมรับสิ่งที่เราเป็น กล้าบอกตัวเองว่าเรารู้สึกยังไง และกล้ารักตัวเองในแบบที่เราเป็นจริง ๆ เพราะเมื่อเรากล้าเข้าใจตัวเองคำตอบของหลายปัญหา มันจะค่อยๆ ปรากฏขึ้น โดยไม่ต้องฝืนให้โลกเปลี่ยน เช้าวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมา ไม่ได้มีข่าวดีอะไร แฟนยังไม่กลับมา งานก็ยังหนักเท่าเดิม แต่เขากลับรู้สึกว่า อากาศวันนี้มันเบากว่าเดิม เขาชงกาแฟให้ตัวเอง เปิดเพลงเบาๆที่ไม่ได้ฟังมานาน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วพิมพ์ข้อความไปหาแม่ว่า แม่ ลูกขอโทษที่หายไปช่วงหนึ่งนะครับ คิดถึงนะ บางครั้งเราคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ เราต้องแก้ปัญหาทุกอย่างให้ได้ก่อน แต่ความจริงคือ แค่เราเข้าใจตัวเองก่อน เราก็ไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอีกแล้ว เข้าใจตัวเองไม่ใช่คำสวยหรู ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเพื่อนกับชีวิต ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเก่งตลอดเวลา แค่กล้ารับฟังหัวใจตัวเองในวันที่มันอ่อนแอ และเมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเอง เราจะไม่โกรธคนอื่นง่าย ๆ เราจะไม่วิ่งหนีทุกครั้งที่ผิดหวัง และที่สำคัญ เราจะเริ่มมีความสุข แม้ในวันที่ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่เรากล้ารู้จักตัวเอง และอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน